สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ อยู่กับผมบราเดอร์เปโตรวสันต์นิยมธรรม ชั้นปีที่ 7 จากสังฆมณฑลอุบลราชธานี สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา ซึ่งเรื่องราวพระวรสาร เป็นเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าทรงทำอัศจรรย์ ทวีขนมปัง เลี้ยงคนจำนวน 5,000 คน ถ้าผมอยากจะถามพี่น้องทุกท่านว่า มีอะไรบ้างในโลกนี้ที่กินแล้วเราไม่รู้สึกหิวอีกเลย ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่มี วันนี้มีประชาชนจำนวนมากมายชุมนุมกัน เพื่อฟังพระเยซูเจ้าทรงเทศนาสั่งสอน แน่นอนว่าพวกเขาได้รับการเลี้ยงอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็มีความหิวความกระหายทางฝ่ายกายด้วย วันนี้สานุศิษย์คนหนึ่งของพระเยซูเจ้า ต้องการให้คนไปหาซื้ออาหารมาเลี้ยงประชาชน แต่ก็บ่นว่าเราจะหาเงินมาจากไหน เราจะเอาเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้ออาหารมาเลี้ยงพวกเขา จึงจะได้เพียงพอ หลังจากที่พระองค์ทรงปล่อยให้บรรดาศิษย์นั้นได้จัดการ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้ จึงถึงคราที่พระองค์ได้ทรงบอกกับพวกเขาว่า เรามีวิธีที่จะจัดการ ซึ่งในขณะนั้นมีขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัว พระองค์ทรงกล่าวขอบพระคุณพระบิดาเจ้าสวรรค์ แล้วทรงแจกให้กับทุกคนกิน เครื่องหมายต่างๆที่พระองค์ทรงกระทำนี้ ที่รวมถึงการทวีขนมปัง เป็นเครื่องหมายแสดงว่า พระบิดาเจ้าผู้ทรงส่งพระเยซูคริสต์เจ้าลงมา ในฐานะที่เป็นประกาศกผู้ได้รับเจิม และเป็นกษัตริย์ที่พวกเขารอคอย เครื่องหมายอัศจรรย์นี้ การเลี้ยงอาหารคนจำนวน 5,000 คน ยังให้คิดถึงเหตุการณ์ที่ชาวอิสราเอล มีความหิวกระหายในถิ่นทุรกันดาร แต่พระองค์ยังทรงพระเมตตาและทรงให้มานาแก่พวกเขา พระเยซูเจ้าทรงสอนเราว่าพระบิดาเจ้าสวรรค์ของเรานั้น ที่กระทำการเช่นนี้ได้ เพราะพระองค์เท่านั้นที่เป็นปังจากสวรรค์ ซึ่งเราแต่ละคนสามารถรับได้ การเลี้ยงอาหารคนจำนวน 5,000 คนนี้ ยังแสดงถึงความเมตตาหรือความใจดีของพระเจ้า ที่มีต่อเราทุกคน เมื่อพระเจ้าให้อะไรใคร พระองค์ทรงให้อย่างเต็มที่ ให้อย่างเพียงพอ พระองค์ทรงประทานให้เรามากกว่าที่จำเป็นหรือร้องขอ ให้เรามากจนสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับผู้ที่ขัดสนกว่าเรา ผู้ที่มีความต้องการมากกว่าเรา พระเจ้าทรงรับจากเราเพียงแค่เล็กน้อย แต่พระองค์ทรงทวีสิ่งที่เราให้นั้นให้เพิ่มขึ้นจำนวนมากมาย และทรงคืนให้เราเพื่อเรานั้นจะได้ให้ผู้อื่นต่อไป ผมอยากจะถามคำถามพี่น้องว่าท่านมีความไว้ใจในการจัดสรรของพระเจ้า หรือสิ่งที่ท่านมีและท่านได้แบ่งปันด้วยความเต็มใจแก่ผู้อื่น หรือผู้ที่ขัดสนหรือไม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทำให้หัวใจของลูกอิ่มหนำ ผมอยากจะฝากคำถามแก่พี่น้องว่า พี่น้องมีความไว้ใจในการจัดสรรของพระเจ้ามากน้อยเพียงใด หรือพี่น้องได้มีการแบ่งปันแก่ผู้อื่นมากน้อยเพียงใด เราได้แบ่งปันแก่ผู้ขัดสนมากน้อยเพียงใด สุดท้ายนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้า ผู้ทรงสรรพานุภาพ จะได้ทรงทำให้หัวใจของลูกทั้งหลายนั้นได้อิ่มหนำ เต็มเปี่ยมไปด้วยการเลี้ยงดูของพระองค์ เพื่อที่ลูกนั้นจะได้มีความซื่อสัตย์และกตัญญูต่อพระองค์ และเพื่อลูกนั้นจะได้นำความรักและสันติสุขของพระองค์ให้ไปสู่ผู้อื่นด้วย อาเมน ขอขอบคุณผู้ที่มีน้ำใจดีที่คอยสนับสนุนกระแสเรียกของสามเณรและคอยสนับสนุนกระแสเรียกของบ้านเณรเสมอมา ขอพระเจ้าประทานพรอนุดมไปยังผู้ที่มีน้ำใจดีทุกท่านครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ